วันนี้อ้ำกับพี่ไปจะพามาที่ร้านใส่นมสาขาเมืองทอง ซึ่งตั้งอยู่ถนนป๊อปปูล่าใกล้กับห้างคอสโมค่ะ Story ของร้านก็เริ่มต้นจากร้านรถเข็นเล็กๆ แถวท่าน้ำปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ
และสโลแกนของร้านก็คือจุดรวมพลของคนใส่ใจครับ ทางร้านเนี่ยมีปณิธานว่าเราจะสร้างร้านนมขนมหวานที่สะอาดอร่อย และใช้นมสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเชื่อว่าการให้สินค้าดีๆ เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้าคือความสุขของพวกเราครับ
และบรรยากาศในร้านก็ค่อนข้างที่จะโปร่งสบายมากๆค่ะ เหมาะกับการเข้ามานั่งทานขนมพักผ่อน โดยเฉพาะผู้คนที่ทำงานและที่พักอาศัยอยู่ในย่านเมืองทองนี้ ก็มักจะแวะมาหลบร้อนทานเมนูต่างๆ และเครื่องดื่มที่นี่กันค่ะ
การสั่งอาหารเราก็เขียนใส่กระดาษที่มีบนโต๊ะและไปส่งให้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยครับ
เมนูแนะนำของทางร้านในส่วนของโทสต์หรือขนมปังปิ้งนั้นก็จะมีให้เลือกมากมายหลายหน้าเลยค่ะ เช่นเนยนมน้ำตาล โอวัลติน ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ และนูเทลล่าค่ะ เครื่องดื่มก็จะมีให้เลือกหลายเมนู เช่นกันค่ะ ซึ่งวันนี้พี่ไปก็เลือกสั่งโคตรช็อกไปหนึ่ง ส่วนอ้ำก็เลือกเป็นนมสดคาราเมลปั่นค่ะ แต่หากใครชอบความหวานแบบเปรี้ยวซ่า ก็มีเมนูน้ำผึ้งมะนาวโซดา และเมนูโซดาอื่นๆ ให้เลือกอีกมากมายเลยนะคะ และถ้าหากยังไม่จุใจหรือเพื่อนๆมากันหลายคน อยากจะสั่งถ้วยใหญ่ทางร้านเขาก็มีเมนูบิงซู honey toast และวาฟเฟิลพร้อมไอศครีมหลากรสให้เพื่อนๆได้ลองลิ้มชิมรสกันด้วยนะคะ
ส่วนถ้าใครหิวนะครับก็มีเมนูคาวนะครับ ผมเนี่ยแนะนำเลยครับ เฟรนช์ฟรายราดชีสสุดยอดครับ มีทั้งสปาเกตตี้ ข้าวไข่ข้นชีส โอ้ น่ากินสุดๆครับ
ค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะสั่งอะไรเบาๆนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เราได้รับประทานซูชิไปอย่างจัดหนักแล้วนะคะ เราก็เลยสั่งเป็นของว่างทานเล่นค่ะ เมื่อจดเมนูเสร็จเรียบร้อย เราก็นำมายื่นที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์นะคะ พร้อมกับชำระเงินและนั่งรอสักพักค่ะ นมสดคาราเมลปั่นของเราก็ได้แล้วค่ะ เรามาชิมรสชาติกันนะคะ รสชาติก็อร่อยหอมหวานคาราเมล นุ่มลิ้นมากเลยค่ะ
แล้วเมนูถัดไปก็ตามมาติดๆนะครับ เป็นขนมปังนึ่งนมสดสังขยา ซึ่งทุกวันนี้นะครับในกรุงเทพก็หาทานยากมากๆ แต่ที่ร้านใส่นมเนี่ยก็มีเมนูนี้ให้เราได้ทานกันครับ และรสชาติของสังขยาก็ไม่ได้หวานจนเกินไปนะครับ กลมกล่อมกำลังดีครับ อืม และแล้วเมนูที่ผมรอคอยก็มาถึงโคตรช็อก ช็อกเยอะจริงๆครับ ช็อกโกแลตเยิ้มๆ โปะด้วยวิปครีม ช็อกโกแลตเต็มข้น กลมกล่อมกำลังดีไม่หวานจนเกินไปนะครับ อืม ฟินสุดๆเลยครับ แล้วผมก็ลอง adapt เอาขนมปังนึ่ง dip วิปครีมช็อกโกแลต อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเลยครับ นี่ก็เป็นภาพความทรงจำระหว่างผมกับภรรยาที่มีกับร้านใส่นมอะนะครับ จากเพื่อนพี่น้องสร้างความสัมพันธ์จนแต่งงานกันครับผม ทุกวันนี้เราก็ยังทานร้านใส่นมกันอยู่เลยครับ
และหากใครผ่านไปผ่านมาแถวเมืองทองนี้ อย่าลืมแวะร้านใส่นมกันนะคะ ที่นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขและความรักของคุณก็ได้ค่ะ